ที่มีหลากหลายในราคาที่เลือกจากเป็นที่ของเรามีเลยนะคะที่มี
กินพริกหวานอร่อยค่ะ
ใช่ค่ะ
อร่อยค่ะ
อันนี้คืออาหารโบราณ
พวงละ20
ครับ
เป็น
โอเค
ที่
ขอบคุณครับขายดีๆนะ
เข้าไปในสิ่งที่ เข้านะครับเป็นผู้สีขาวๆเลย จะมีเสื้อโชว์อยู่ด้วยนะครับแล้วก็นวัตกรรมต่างๆในพื้นที่มาจัดจำหน่ายด้วยไม่ว่าจะเป็น
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต1จังหวัดอุทัยธานี ท่านเจเศรษฐ์ ไทยเศรษฐ์แหล่งกระจายสินค้าไปสู่ผู้บริโภคโดยตรงทุ่งนางาม คือหุบป่าตาดเขากระ
ท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่าน แล้วก็ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งนางาม ท่าน
ตัดเลยค่ะแล้วเราจะมี อย่าเพิ่งไปไหนนะคะเราจะมีการโปรยขอบคุณคนนั้นได้เลยนะคะ
รับรางวัลจากมะยงชิดของเรา ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
สำหรับใครที่ได้มะยงชิดรออยู่หน้าเวทีก่อนนะคะ ใครที่ได้มะยงชิดรออยู่หน้าเวทีก่อนนะคะ
แกะดูด้านในเลยครับว่ามีชื่อใครนะครับ
ใครที่ได้มะยงชิดรออยู่หน้าเวทีก่อนนะคะ
แกะเลยนะ
ใครได้ชื่อท่านผู้ว่าราชการจังหวัดคะ คัชมาศค่ะท่านคะ1,000 บาทค่ะ เอาค่ะของท่านรองนะคะเอาของป้ายมาให้ป้าด้วยเดี๋ยวมาวนรอบสอง และรับรางวัลจากท่านพลเอกลุยปรีนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานี ใช่ค่ะ อันนี้เป็นการเปิดงานแบบเซอร์ไพรส์คนเปิดค่ะ คนที่สองท่านอนันต์ด้วงหนองบัว ท่านสมาชิกมูลค่าเท่าไหร่ นะคะป้าจินดาวัฒนพงศ์ ท่านจินดาวัฒนพงศ์มะยงชิดมีมูลค่าเท่าไหร่จ่ายเลยค่ะ จ่ายรางวัลค่ะ แล้วแต่เท่าไหร่ถ้าจ่ายน้อยเสียหน้า จ่ายน้อยเสียหน้า โอเค ท่านอนันต์ด้วงหนองบัว500ค่ะประธานสภาสจไก่ตีเอารับค่ะ
เอาแล้วนะ
เริ่มนับ5นะคะ พร้อมนะคะ
พร้อมกัน
อีกไม่กี่นาทีเราก็จะเริ่มแล้วนะคะสำหรับ ถ้าทานหมดของเราคือเคี้ยวหมดปากนะ
3 2 1เริ่มครับเริ่มที่สองจะเป็นของใครที่สองจะเป็นของใคร
สู้ๆค่ะสู้ๆไอ้บอกก่อนนะพี่บอกท่านทานถึงหูแล้ว
พี่พัด
เอามะม่วงหมดแล้วข้าวเหนียวเหลืออยู่เลย
สี่พันสองมือแล้วสี่พันตัวนี้สองมือแล้ว
พี่เบอร์สี่ข้าวเหนียวเต็มจานเลย
สี่พันกินแต่มะม่วง พอหนุ่มบุรีรัมย์พอหนุ่มบุรีรัมย์ใกล้แล้วใกล้แล้ว
เบอร์สี่
โอ้โหเอาแล้วโอ้โหตอนนี้เอาแล้วเอาแล้วถึงไหนแล้วถึงไหนแล้ว
หมดปาก
หนุ่มบุรีรัมย์หนุ่มบุรีรัมย์มาเลยมาเลยอีกหน่อยเลย
ได้แล้วนะคะ
ที่สองที่สองที่หนึ่งมาแล้วที่หนึ่งโอ้โห
เร็ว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 
สี
โน่นที่สอง
ที่สามแล้วตามมาที่สาม
พี่เบอร์สี่
ไอ้คนตามมาชนะ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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  โอเค
อร่อยไหมคะพี่ประพัฒน์
เฮ้ยมันยังไม่ยอมหยุด ยังอร่อยอยู่ใช่
มะยงชิดในงานนี้หน่อยได้ไหมคะ
มาก็ทำให้ใจของฉันละลายละลายละลายอยากจะหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมด
ที่ได้รางวัลที่หนึ่งและโรงเรียนที่ผมไม่ได้ประกาศจะแสดงว่าท่านได้ลำดับที่สองนั่นเองนะครับ โรงเรียนที่ได้ลำดับที่หนึ่งจะ และตัวแทนเตรียมตัวเลยนะครับ